จุติ CHANNEL
สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้เป็นเรื่องเล่าจากในพันทิปที่เกี่ยวกับเที่ยวบิน ถ้าท่านผู้ฟังพร้อมแล้วไปรับฟังกันได้เลยครับ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเพิ่งขับรถไปรับสามีที่ศูนย์ลูกเรือ สามีออกมาช้าเลยให้คุณรปภ.เดินมาบอกเนื่องจากติดธุระสำคัญอยู่ เราก็โอเค ไม่เป็นอะไรรอในรถแล้วกัน ตอนนั้นเป็นเวลา 2:00 ของไคโร ไคโร หรือกอฮิเลาะในภาษาอาหรับเป็นเมืองหลวงของประเทศอียิปต์ นั่งๆไปสักพักมีรถพยาบาลขับรถผ่านไป ก็มองตามวิสัยทัศน์ของมนุษย์ที่สิ่งของแล่นผ่านในระดับสายตา ไม่มีการเปิดไซเรน เราก็แปลกใจ รู้ทันทีเลยว่าต้องมีเที่ยวบินใดเที่ยวบินหนึ่งศพนอนอยู่ในโลงมาด้วยกับเที่ยวบินนั้น ซึ่งเป็นปกติของสายการบินพาณิชย์ โดยประสบการณ์ส่วนตัวของสามี และเวลาน้องตามไปเที่ยวด้วย จะเห็นทั้งเหยี่ยว หมา แมว แล้วก็นกเป็นปกติ แต่ศพนี้ยังไม่เคย หรือเคย แต่ผู้โดยสารอย่างเราไม่รู้ เกริ่นก่อนว่าไฟล์นี้เป็นไฟล์หนึ่งจากตะวันออกกลางมายังไคโร เป็นไฟล์เสริมพิเศษ เพราะผู้โดยสารเยอะมากตั้งแต่ปีที่แล้ว ไฟล์เสริมเพียบ สามีเล่าว่าพอเขารับกระดาษคือเอกสารรายงานจำนวนผู้โดยสารจำนวนกระเป๋าสิ่งของและสัมภาระ เอาเป็นว่ารายงานทุกอย่างจากมือผู้จัดการสถานีของเมืองนั้นแล้ว ก็เห็นว่ามีระบุโลงศพบรรทุกกับสัมภาระมาด้วย ซึ่งสัตว์และศพนั้นต้องแจ้งการรายงานพิเศษมายังกัปตันนั้น ผู้ช่วยนักบินไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจหรือรับรู้โดยปราศจากกัปตัน เนื่องจากต้องเช็คโลงว่าโอเคหรือไม่ ไม่มีผลต่อความปลอดภัยขณะทำการบิน หรือถ้ามีสัตว์มาด้วยต้องเช็คอุณหภูมิห้องสัมภาระด้วยว่าต้องเพิ่มหรือลด ซึ่งสัตว์บางชนิดเช่นเหยี่ยวต้องปรับอุณหภูมิให้สูงขึ้นเพราะมีผลเรื่องการช็อกของเหยี่ยวถ้าเย็นเกินไปมากๆกัปตันไฟล์นี้เลยเรียกหัวหน้าลูกเรือเพื่อแจ้งว่าวันนี้มีโลงศพพร้อมศพมาด้วย เมื่อประชุมกับลูกเรือเสร็จโอเคเตรียมรอผู้โดยสารบอร์ดขึ้นเครื่อง ระหว่างที่รอผู้โดยสารทยอยขึ้นเครื่องนั้น มีลูกเรือผู้หญิงคนหนึ่งเป็นชาวอินเดีย เธอกลัวมากเมื่อรู้ว่ามีศพมาด้วย เธอร้องไห้ เพื่อนร่วมงานก็ช่วยกันปลอบว่าเป็นอะไรเหนื่อยเหรอ หรือว่าอะไร เธอก็ไม่ยอมบอกอะไรทั้งสิ้น จนเรื่องถึงสามีเลยถามว่าเป็นอะไร เธอสารภาพว่ากลัวศพ คือกลัวผีนั่นแหละง่ายๆ สามีเลยบอกว่า ถ้างั้นนั่งเป็นเดดแฮดไปละกัน คือขากลับไม่ต้องทำงานให้นั่งพัก หรือไปนอนพักในห้องลูกเรือ เธอก็กล่าวขอบคุณ แล้วก็ไปพัก ทุกอย่างดำเนินไปด้วยดี เครื่อง Take Off ประมาณครึ่งชั่วโมงผ่านไป ลูกเรือเดินมาบอกกับสามีว่า มีผู้โดยสารผู้หญิงชาวอียิปต์ร้องไห้ บอกว่าอยากกลับไปที่สนามบินที่เพิ่งจากมา แล้วก็เริ่มโวยวาย จนตำรวจเริ่มแสดงตัวตน แล้วเข้าควบคุมสถานการณ์ ทุกเที่ยวบินจะมีเจ้าหน้าที่หรือตำรวจนอกเครื่องแบบของสายการบินเดินทางไปด้วยทุกสายการบิน สามีใช้ดุลพินิจเพราะเกี่ยวข้องเรื่องความปลอดภัย ติดต่อหอบังคับการบินเพื่อกลับเข้าลงจอดอีกครั้ง แน่นอนว่าเสียเวลา สามีเลยปล่อยให้ผู้ช่วยนักบินควบคุมเครื่อง แล้วเดินไปคุยกับผู้โดยสารคนนั้น ปรากฏว่าคุยไปคุยมาทราบเรื่องว่าเธอเป็นเจ้าของโลงศพที่มากับเที่ยวบินนั้นด้วย แน่นอนสามีเลยเช็คกระดาษอีกครั้งว่ามีดีแคร์ว่ามีผู้แสดงตนเป็นเจ้าของโลงศพหรือทรัพย์สินดังกล่าวเดินทางมาด้วย เธอบอกกับสามีว่าศพในนั้นเป็นสามีของหล่อนเอง และระหว่างที่ผู้โดยสารทยอยขึ้นเครื่องนั้น สามีเธออยู่กับเธอตลอดเวลาขณะเดินขึ้นเครื่อง เอาละสิ สามีดิฉันไม่เชื่อเรื่องแบบนี้ แต่เล่นเอาช็อก สามีเลยย้ายผู้หญิงคนนั้นมานั่งชั้นหนึ่ง เพราะที่ว่างอยู่สองที่ ให้เธอนั่งคนเดียวเพื่ออยากจะหลับหรือสบายใจขึ้น สามีบอกว่าไม่อยากนำเครื่องกลับ เพราะจะเสียเวลากับผู้โดยสารท่านอื่นๆ ซึ่งตอนนั้นผู้หญิงคนนั้นเริ่มสงบแล้ว และสัญญาว่าจะไม่โวยวายอีก และทุกอย่างก็สงบโดยดี สามีเดินกลับมาที่ห้องนักบิน เป็นผู้ช่วยนักบินนำพระคัมภีร์อัลกุรอานมาวางไว้ตรงหน้าคอนโซล สามีแอบขำแต่ก็เครียด ภาวนาให้ถึงที่ไคโรเร็วๆ พอเครื่อง landing และจอดหลุมเรียบร้อยแล้ว ผู้โดยสารทยอยกันออก ผู้หญิงคนนั้นยังไม่ยอมลง ลูกเรือบอกว่าถึงไคโรแล้ว สามีบอกว่าเธอคงเครียดเหมือนช็อก นั่งคุยคนเดียวด้วย เวลาสามีเดินผ่านไปผ่านมา หรือกำลังจะไปห้องน้ำก็เห็นว่าเธอก็นั่งคุยคนเดียว สามีเดินเข้าไปบอกว่าถึงบ้านแล้วนะ เธอก็ตอบกลับมาว่าสามีเธอยังไม่ยอมลง อยากนั่งเครื่องบินต่อ ลูกเรือ3คนกับผู้ช่วยนักบิน และสามีของดิฉัน ทุกคนมองหน้ากัน พูดไม่ออก เลยต้องแจ้งรถพยาบาลมานำตัวเธอไป ซึ่งเธอบอกว่าเธอต้องเป็นคนไปบอกสามีเธอเอง เชื่อไหม ขณะที่หลุมผู้หญิงคนนั้นอยู่ ช่างเทคนิคพูดผ่านวิทยุสื่อสารว่าต้องการญาติเจ้าของโลงศพ เพราะโลงศพถูกเปิดออก เท่านั้นแหละ ลูกเรือชาวอินเดียที่ไม่สบายอยู่ก็เป็นลม แล้วก็ตามไปด้วยลูกเรือผู้หญิงอีกคนก็ร้องไห้ สามีดิฉันไม่ไหวแล้ว เดินไปหยิบคัมภีร์แล้วเดินไปที่ห้องน้ำเพื่อทำวูดู แล้วละหมาดทันทีบนเครื่องเลย ผู้หญิงคนนั้นก็ไปที่แผนกคลังสินค้ากับเจ้าหน้าที่รถพยาบาลเพื่อรับโลงศพ สามีรีบลงจากเครื่องแทบไม่ทัน แต่ไม่ทันผู้ช่วยนักบินวิ่งออกกันไปก่อนเลยเพราะเครื่องบินพอจอดหลุมเสร็จถ้าอยู่เกิน 20 นาทีไฟจะปิดอัตโนมัติ ต้องเปิดโดยช่างเครื่องเพื่อเช็คเครื่องและเติมน้ำมัน ทุกคนต้องมาได้ศูนย์ลูกเรือ เพื่ออยากรู้ว่าทำไมโลงถึงเปิดออกทั้งที่ปิดล็อกด้วยสลักอย่างดี เธอให้การกับตำรวจว่า สามีเธอไม่อยากนอนในโลง ขอมานั่งที่ห้องผู้โดยสาร นั่นเป็นเหตุว่าพอย้ายเธอมาที่ชั้นหนึ่ง เธอจึงสงบ ลูกเรือก็บอกว่าเห็นเธอนั่งบ่นนั่งคุยคนเดียว เพราะสามีสั่งให้ดูแลเธอให้ดี เมื่อลูกสาวผู้ตายมาถึงก็ขอโทษขอโพย และไม่ติดใจเอาความเรื่องที่โลงถูกเปิดออก และไม่บอกว่าเรื่องเป็นมาอย่างไร ทำไมผู้เป็นแม่ถึงเป็นแบบนี้
ฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องจุติ CHANNEL ของพวกเราด้วยนะคะ